สำหรับนิทรรศการนี้นะครับชื่อว่า Everyday I Solo นะครับเป็นจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เป็นผมจะทำ Solo Exhibition ก็คือนิทรรศการเดี่ยวนะครับจำนวน สามสิบ วันสาม สามสิบ นิทรรศการครับจริงๆแนวคิดเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องของแรงงานศิลปะนะครับในในมุมมองของผมเนี่ยมองว่าในขณะที่เราพยายามมองหาความเป็นอาชีพของศิลปิน หรือว่าเวลาเรามองถึงเรื่องของศิลปินที่ต้องมีรายรับจะต้องมีรายได้ที่จะต้องตอบโจทย์กับเรื่องของทุนหรืออะไรต่างๆนะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าเป็นกรอบในการที่จะบังคับให้ศิลปินเนี่ยต้องผลิตงานออกมาผลิตงานศิลปะออกมา แล้วก็ต้องได้รับการยอมรับ แล้วก็เงื่อนไขของการยอมรับก็อาจจะมีการแสดงเดี่ยว หรืออาจจะมีการทำนิทรรศการต่างๆ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นองค์ประกอบที่ถูกเรียกว่าอาชีพศิลปินนะครับสิ่งนี้มันทำให้ศิลปินเนี่ยไม่สามารถมีอิสระพอในการที่จะแสดงออก ผมก็เลยทำนิทรรศการอันนี้ขึ้นมาโดยทดลองทำนิทรรศการเดี่ยว ซึ่งมันเป็นเหมือนเป็นการสลายเส้นของความศักดิ์สิทธิ์ทางศิลปะครับจริงๆพอพูดถึงนิทรรศการเดี่ยวเนี่ยโดยปกติก็จะใช้เวลาในการเตรียมการศิลปินคนอื่นๆนะครับใช้เวลาในการเตรียมการอาจจะแบบหนึ่งปีสองปีหรือสามปีนะครับเพื่อจะมีนิทรรศการเดี่ยวหนึ่งครั้งบางคนสิบปีถึงจะมีนิทรรศการเดี่ยวหนึ่งครั้งแต่สำหรับผมคิดว่าการสลายเส้นอันนี้มันเหมือนเป็นตอบโจทย์เรื่องของศิลปะร่วมสมัยด้วยในความที่มันเป็น contemporary ความเป็นร่วมสมัยความเป็นปัจจุบัน ศิลปะที่จะต้องสะท้อนยุคสมัยที่จะสะท้อนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วของการนำเสนอนะครับมันเกิดขึ้นรายวันนั้นดังนั้นและศิลปะที่ที่มันสามารถสะท้อนในหลากหลายเรื่องราวได้ภายในช่วงเวลาที่ระยะสั้นๆเนี่ยนะครับมันก็ อาจจะไม่ได้ตกผลึกหรือตกตะกอนแบบที่แบบที่ใครๆคาดหวังไว้ แต่ว่าอันนี้คือเป็นการนำเสนอที่ที่เรามองว่าไอ้ตัวตัวศิลปะเนี่ยมันสามารถที่จะสลายเส้นเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับแล้วก็ไปรวมไปถึงคุณค่าของศิลปะด้วยถ้ามันเกิดถูกจำกัดด้วยเวลาทุนหรือสถานที่ที่จะต้องจัดการมันนะครับมันก็เลยอยู่ในขอบข่ายเพิ่มเติมก็คือว่าในนิทรรศการนี้ผมใช้ เอ ไอ จี พี ที นะครับเป็นเป็น เอ ไอ เป็นสำหรับ generate นะครับเป็น curator สำหรับนิทรรศการนี้ อันนี้ก็เป็นการสร้างความหมิ่นเหม่ระหว่างความเป็นศิลปะที่จริงๆแล้วเนี่ยมันสะท้อนออกมาจากเรื่องราวของมนุษย์นะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราลองให้ เอ ไอ หรือว่าให้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นคนที่ curate หรือเป็นคนช่วยเรื่องของ สร้างบทสนทนาระหว่างความคิดเนี่ยครับเพื่อจะให้นิทรรศการออกมาทั้งรูปแบบของโปสเตอร์เท็กซ์หรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดวางเนี่ยคุณค่าของศิลปะเนี่ยมันจะยังมีอยู่ไหมนะครับก็เลยเกิดเป็นนิทรรศการนี้เกิดขึ้นมาครับ ตัวงานที่ผ่านมานะครับก็จะมีหลากหลายนะครับก็จริงๆใน plan ของ สามสิบ วันนี้นะครับก็จะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างไป media หรือสื่อที่แตกต่างไปอย่างที่ผ่านมาอย่างวันแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของของเป็น relational aesthetic นะครับที่ที่ผมทำขึ้นมาอย่างเช่นการล้อกับงานของศิลปินเลิกฤทธิ์ ธีรวานิชที่ทำแกงเขียวหวานนะครับแกงเขียวหวานแกงเหลืองแกงแดงนะครับแต่ว่าเราปรับบริบทว่าไอ้แกงเขียวหวานแกงเหลืองแกงแดงเนี่ยถ้ามันถูกอยู่ในในโลกของที่เป็นทุนนิยมตอนนี้ครับที่ทุกอย่างมันไวเร็วแล้วก็ กลายเป็นคนเนี่ยละเลยการความใส่ใจเรื่องของสังคมการเมืองรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมมันจะเป็นยังไงก็เลยเอาภาพวาดจิตรกรรมเนี่ยครับที่สะท้อนเรื่องราวของทุนนิยมแล้วก็มีตัว Relational Aesthetic เนี่ยเขาใช้วิธีการเอาข้าวกล่องนะครับข้าวกล่องจากร้านสะดวกซื้อเนี่ยครับมาเวฟแล้วทุกคนก็มาทานข้าวกันในบรรยากาศเหล่านั้นพอหลังจากวันนั้นก็มีเรื่องของสะท้อนเรื่องของกราฟฟิตี้การบอมงานศิลปะแต่ว่าผมพลิกค่ากันว่าถ้าการบอมงานศิลปะเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บอมโดยโดยคนอื่นแต่ว่าเป็นการบอมโดยศิลปินเองก็คือการ self-censor ก็จะมีประเด็นเหล่านี้ครับสะท้อนมาเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของประเด็นเรื่องของแรงงานนะครับที่เป็นเป็นผมใช้เรื่องของการติดตั้งสแลนนะครับก็คือเป็นที่สำหรับปิดบังตัวเวลามีงานโครงสร้างหรือมีงานก่อสร้างหรือแม้กระทั่งเกษตรกรเนี่ยครับก็จะใช้ตัวสแลนเป็นสัญลักษณ์แล้วก็นำเสนอออกมาในรูปแบบของเพื่อจะพูดถึงเรื่องของสิทธิของแรงงานนะครับว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันกับสิทธิมนุษยชนจริงๆก็มีนิทรรศการอย่างนิทรรศการในวันนี้ก็ก็ต่างไปจากวันอื่นๆก็คือจะเป็นเรื่องของศิลปะที่เป็นนามธรรมนะครับก็คือผมใช้วงกลมสีดำนะครับซึ่งจริงๆเป็นเป็น symbolic ที่ simple ธรรมดาสามัญง่ายๆเลยก็คือว่ามันไม่มีอะไรเลยในสีดำอันนี้ครับเป็นทั้งจุดเริ่มต้นเป็นทั้งจุดจบเป็นทั้งเรื่องของการสำรวจตัวเองเป็นเรื่องของการที่เราหยุดเป็นเครื่องเครื่องหมายของการหยุดที่เพื่อจะเพื่อที่จะพิจารณาอะไรบางอย่างนะครับซึ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาหยุดดูสีดำที่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าการหยุดดูสีดำอันนี้มันอาจจะสะท้อนให้เห็นภาพในตาของตัวเองนะครับก็เลยเกิดเป็นนิทรรศการนี้ขึ้นมาทีนี้หลังจากนี้ก็จะมีนิการต่อเนื่องไปนะครับจนจนถึงวันที่วันที่สองพฤศจิกายนนะครับก็จะครบสามสิบวันของนิทรรศการนี้หลังจากครบสามสิบวันนะครับผมก็จะเอางานทั้งหมดศิลปะทั้งหมดเนี่ยครับที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมาวางขายแบกดินคล้ายๆกับเป็นเหมือนตลาดนัดนะครับก็คือเอางานศิลปะทั้งหมดมาวางขายเพื่อจะจะพูดถึงว่าสุดท้ายเหล่านี้มันก็กลายต่อให้เราพยายามต่อต้านระบบทุนนิยมแค่ไหนหรือว่าเราพยายามพยายามจะจะพูดถึงมันมากเท่าไหร่สุดท้ายมันก็กลายเป็น product หรือเป็นสินค้าหรือกลายเป็น object หรือวัตถุที่ถูกซื้อขายได้อยู่ดีครับก็จะเป็นการจบนิทรรศการ ถ้าพอบอกว่าเป็นงานสร้างสรรค์เนี่ยคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยการสร้างสรรค์ก็คือหนึ่งก็คือมีความเป็นสิ่งใหม่ ไอ้ความเป็นสิ่งใหม่เนี่ย อาจจะใหม่แค่นิดนึง ใหม่ไม่มากแต่ถ้าเมื่อเมื่อมันใหม่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นงานสร้างสรรค์ได้ สองก็คือความเป็นอื่น alternative ก็คือเรื่องของว่า พอศิลปะมันไม่ถูกตั้งคำถามมันก็อาจจะไม่สร้างสรรค์คือจริงๆถ้าเราดูพื้นเพของของศิลปะในโลกใบนี้ที่เกิดการสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากความขบถเกิดมาจากการตั้งคำถามเกิดมาจากการทำอะไรที่เป็นผิดแผกออกจากไปจากสิ่งเดิมซึ่งเหล่านี้มันมันจึงนำไปสู่การสร้างสรรค์มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามครับแล้วก็ทดลองมันไม่ต่างกับนักวิทยาศาสตร์ไม่ต่างกับนักมนุษยศาสตร์ที่พยายามหาคำตอบในเรื่องที่ยังไม่มีคำตอบหรือแม้กระทั่งทดลองในสิ่งที่คนยังไม่ทดลองผมคิดว่าเป็นคุณสมบัติของนักสร้างสรรค์ที่จะต้องมีเรื่องของการพยายามหา สิ่งใหม่ พยายามที่จะขบฏตัวเอง ขบฏต่อสังคม หรือแม้กระทั่งขบฏต่อสิ่งรอบข้างที่มันมันรวมรวมกันเป็นเรานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคล้อยตาม ถ้านักสร้างสรรค์คล้อยตามทุกอย่าง นักสร้างสรรค์วิ่งตามหรือคล้อยตาม อันเนี้ยก็ผมคิดว่ามันไม่ไม่ไม่เป็นการสร้างสรรค์นั้นการสร้างสรรค์จึงจึงต้องตอบโจทย์ในข้อนี้ครับ